ขอโอกาส ครับ <coughs> วันนี้เป็นวัน <coughs> ที่เราทุกรูปทุกคน จะได้ <coughs> ออก จากวัดเราไป เพื่อไปเผยแผ่บวรพุทธศาสนา คำว่าเผยแผ่เอามือลงเสีย คำว่าเผยแผ่ ก็คือความดีนั่นเอง พูดสรุปลงสั้นๆ <coughs> เอาความดีออกไปเผยแผ่ จึงเรียกว่าเผยแผ่ งานการพระศาสนาของเรานั้น <coughs> ถ้าหลักๆ มีอยู่สี่การ สงเคราะห์สองอย่างก็เลยเป็นหก <coughs> การปกครอง ตามพระวินัยของเรา ผู้มีพรรษามาก มีคุณธรรมจริยธรรมมีศีลมีธรรม ผู้น้อยต้องเคารพ <coughs> ผู้ใหญ่ก็ต้องมีเมตตา เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน เราไปเผยแผ่ <coughs> อันนี้ต้องความดีอันดับหนึ่ง คือศีลนั่นเอง ศีลคืออะไร ศีลก็คือข้อปฏิบัติให้กายของเราสงบ วาจาของเราสงบ อันนั้นคือศีล คนมีศีลเนี่ย <coughs> เราจะดูกิริยา ก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อย คนมีศีลเป็นอย่างนั้น คำพูดแต่ละคำ ก็เป็นคำสัตย์คำจริง เป็นคำที่ฟังแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ คนมีศีลเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใด <coughs> ทางกายไม่เรียบร้อย อันนั้นเรียกว่าคนทุศีล ทุศีลแปลว่าอะไร ทุแปลว่าชั่ว แปลว่ายาก คำว่าทุ <coughs> สรุปสั้นๆคือไม่ดี เพราะฉะนั้นคนมีศีล กายก็เรียบร้อย วาจาก็เรียบร้อย เพราะฉะนั้น <coughs> การเผยแผ่พระศาสนานั้น สมเด็จพ่อจึงวางหลักเอาไว้ตรัสไว้ กายต้องสงบ วาจาต้องสงบ การเดินก็ต้องเรียบร้อย การนั่งก็เรียบร้อย การนอนก็เรียบร้อย ห่มผ้าก็เรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนั้นคือศีล ถ้าเรียกว่าศีลาจารวัตร <coughs> เมื่อผู้ใดใครก็ตามถึงพร้อมอย่างนี้ จึงสมควรออกเผยแผ่ จึงสมควรออกเผยแผ่ ถ้าไม่เรียบร้อยเวลาใด เสียหลักทันที เมื่อกายไม่เรียบร้อย วาจาไม่เรียบร้อย <coughs> ไม่ใช่การเผยแผ่ เป็นการทำลาย อันนี้คือหลักที่เราจะได้ออกเผยแผ่ เพราะฉะนั้นการเดินการยืนการนั่งการนอนการอะไรต่างๆ <coughs> เราไปวัดใดก็ตามไปที่ใดก็ตาม <coughs> ต้องดูวัดปฏิบัติของสถานที่นั้นๆ ว่าท่านมีระเบียบอย่างไร มีข้อปฏิบัติอย่างไร <coughs> เราศึกษา เมื่อศึกษาแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามสถานที่นั้นๆ อันไม่ผิดพระธรรมวินัย นี่ผู้ที่จะออกเผยแผ่บวรพุทธศาสนา <coughs> ต้องเป็นอย่างนั้น เราเป็นอาคันตุกะวัด วัดของผู้อาคันตุกะผู้ผู้จรไป จรมา <coughs> เราต้องมีวัดระเบียบ ปฏิบัติตามหน้าที่เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติตามเจ้าของถิ่น วัดใดระเบียบใดของท่านที่มีอยู่อันไม่ผิดพระธรรมวินัยชอบด้วยพระธรรมวินัยแล้ว เราประพฤติปฏิบัติตามนั้น สงสัยอะไรถามเจ้าอาวาส สงสัยอะไรถามเจ้าของถิ่น เราจะทำโดยลำพังไม่ได้ ปรับอาบัติซะด้วย <coughs> นี่เพราะฉะนั้นเด้อจึงฝากไว้ เราระมัดระวังสำรวมกายสำรวมวาจาของเรา ทางแม่ชีแม่พราหมณ์ก็เหมือนกัน ทำให้ถูกต้องตามระเบียบของเจ้าของถิ่น พระพุทธเจ้าแสดงไว้ทุกแง่ทุกมุม อาคันตุกวัตร เพราะฉะนั้นจึงขอฝาก ครูบาอาจารย์ทุกรูปมีพระอาจารย์สมุทัยเป็นหัวหน้าอาจารย์มหาดิศักดิ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส เป็นผู้นำ มีอะไรปรึกษาหารือกัน ดูแลกันเหมือนพ่อแม่ดูแลลูก ดูแลกันอย่างนั้นด้วยความเมตตา อันนี้จึงชื่อว่า เผยแผ่บวรพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอฝากเอาไว้ <coughs> สำหรับผู้ที่จะไปขึ้นมานัด ก็ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ปุณะก็ดีวิปัสปฏิกัสนาก็ดี ถ้าไปก็ไม่ต้องให้สมทานบอกไว้เลย เพราะว่าอันนี้บุญเข้ากรรม มีแต่ปริวาสอย่างเดียว <coughs> ถ้าใครจะขึ้น ก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นให้ ถ้าใครจะขึ้น ปฏิกัสนา ถ้าสมมติว่าอยู่ปริวาสกรรมไปแล้วไปต้องอาบัติสังฆาทิเศษอีก ข้อใดข้อหนึ่ง แกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนก็ตามเกี้ยวพาราสีผู้หญิงก็ตามเป็นต้น ขึ้นอยู่ที่วัดเรา อันนี้จำไว้เด้ออาจารย์สมุอาจารย์มหาเด้อ เขาบอกขั้นไปก็บ่ให้สมทาน ครับ ให้ถือตามหลักโบราณท่าน คือบุญเข้ากรรมธรรมดาปกติ <coughs> แต่ว่าฝากประการสุดท้าย สอบอารมณ์เนี่ยเด้อได้สอบอยู่บ่ อาจารย์สมุ
ได้สอบครับ
ได้สอบอยู่บ่
บ่ได้สอบครับ
ฮะ
บ่ได้สอบครับ
ห่วย อาจารย์มหาดิศักดิ์
บ่คือครับผม
หลวงพ่อวีรภาส อย่าเหตุจังสั่นเด้อบัดนี้เด้อ สอบอารมณ์นำกัน ระยะที่หนึ่ง สามวันระยะที่สองสามวันระยะที่สามสามวัน ก็ขึ้นมานัดโอ้ก็ออกผ่านกรรมพอดีครับ มติที่ประชุมครับ ระยะที่หนึ่งเนี่ย วันแรกแล้วก็วันที่สองวันที่สามจากนั้นก็ขึ้นระยะที่สอง ครับ ระยะที่สามขึ้นต้นจิตครับ เดินระยะที่สามนั่งภาวนาพอหนอยุบหนอนั่งหนอพอหนอยุบหนอนั่งหนอถึงตรงนี้ครับ <coughs> แล้วก็สอบอารมณ์ถ้าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ สนทนาธรรมกันครับ ถ้าครูบาอาจารย์ที่ไปเข้าปริวาสจะมากจะน้อยก็ตามไม่เป็นไร ถามดูถ้าเคยต้องอาบัติสังฆาทิเศษไหม เพราะมันเรื่องใหญ่ ถ้าครูบาอาจารย์มาเข้าปริวาสไม่เข้าใจก็ไปขึ้นมานัดถ้าสมมติว่าปกปิดอาบัติ ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วปกปิดไว้นานเกินสามราตรี หรืออาจจะต้องหลายๆครั้งอะไรต่างๆก็ตามนับรวมแล้วเท่าไหร่ อันนี้ฝากเด้อ พระศาสนาของเราเสื่อมเพราะเหตุนี้ ประการหนึ่ง อยู่ปริวาสไม่ครบไปขึ้นมานัด และไปนั่งหัตถบาท อาภานกรรมไปแล้วคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ไปนั่งหัตถบาท โมฆะเลย มันไม่ใช่เรื่องเล่นเรื่องปริวาสกรรม เพราะฉะนั้นอย่าลืมสอบอารมณ์ สนทนาธรรมกันนะนิมนต์ครูบาอาจารย์ สว่ามีเศร้ารูปจะสิกะแบ่ง เอา สิบรูปนี่ไปหาผู้นั้นสิบรูปนี่ไปหาผู้นี้ก็ได้ ส่วนทางแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมมัน ความจริงกับสนทนาธรรมนะกันก็ดี เดินจงกรมถูกต้องไหม นั่งภาวนาถูกต้องไหม มันเกิดความเจ็บความปวดขึ้นมาจะทำอย่างไร หลวงพ่อใหญ่เพิ่นให้สอบอารมณ์เนี่ย เพราะว่ามัน <coughs> การปฏิบัติธรรมเนี่ย คันผู้ปฏิบัติบ่เข้าใจอารมณ์เนี่ย ผลได้นิดเดียว ผลของการปฏิบัติได้นิดเดียว เวลาปวดมากก็มีแต่แต่ ฮู้จักจังซี่กูบ่มาดอกพะนะ เห็นบ่ หลวงตาได้ยินมาแน่อยู่เด้ ว่าแม่นมาแล้วสิมีความสุขจังซั่นจังซี่โลด โอ้ยให้นั่งโดนกระดอปวดแข้งปวดขา จมไปจังซี่ เห็นบ่ เพราะอาจารย์ไม่ส่งไม่สอบอารมณ์ ไม่ได้ชี้แนะให้ข้อปฏิบัติ <coughs> บางคนก็นั่งภาวนาไปก็ดีเดินโยกมมิแต่คิด คิดไปคิดมา ท้อ ท้อแท้หดหู่ มีแต่บาปเกิด เดินโยกมก็ได้บาป นั่งภาวนาก็ได้บาป เห็นบ่ โดยเฉพาะบาปขั้นกลางนะครับ นิวรณ์ธรรมห้าประการ <coughs> อันนี้มันคนละเข้าใจยาก ผู้ปฏิบัติธรรมนี่เข้าใจยาก เกียจคร้านอย่างนี้มันก็เป็นบาป ถีนะ ความง่วงเหงาหานอน มิตรคอยถีนะความท้อแท้หดหู่ มิทะความง่วงเหงาหานอนมันก็เป็นบาป ถ้าบาปเกิดขึ้นจะทำอย่างไร มันบ่แม่นเรื่องเล่นในเรื่องการภาวนา เพราะฉะนั้นฝากครูบาอาจารย์ไว้ <coughs> อย่างน้อยๆก็สอบอารมณ์จักสองเทื่อ หรือสามเทื่อ ก็ดีอยู่ จังสินะ คันเฉพาะส่วนตัวนะหนึ่งต่อหนึ่งนะอาจารย์กับลูกศิษย์ไปส่งอารมณ์นะมันคุยกันง่าย <coughs> คันคุยกันรวมๆจังสิมันก็บ่ได้ละเอียดบางสิ่งบางประการ เด้อ สมุดโนด ผู้สอบอารมณ์นั่น ผู้ใดมาถามสื่อถามสื่อฉายาเรียบร้อย แล้วก็ ถามอารมณ์กรรมฐานว่าเป็นนั่นใด คันตัวใดมันแก้บ่ได้คันหลวงตาไป จังค่อยบอกหลวงตา หลวงตาก็สิชี้แจงให้เพิ่นฟัง จังสิ